โอเคถามถึงข่าวกับพี่โป๊ปหน่อยฮะยังไงฮะไปกระแทกไหล่อะไรกันยังไงที่สนามบอลอะไร
คือผมไม่ได้เจอพี่โป๊ปมานานมากแล้วจริงๆฮะเจอกันล่าสุดเลยคือที่ช่องครับแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจออีกเลยฮะแล้วก็ไม่มีข่าวเกาเหลากับพี่โป๊ปแน่นอนฮะ
เห็นข่าวว่ามีแบบกระทบกระทั่งกันในสนามบอลนี่มันเป็นจริงยังไง
ไม่มีฮะไม่มีไม่ได้เตะบอลกับพี่โป๊ปเลยฮะ ข่าวที่กับพี่โป๊ปเนี่ยไม่มีความจริงเลยฮะไม่ใช่ความจริงเลย
ส่วนตัวเราได้เคลียร์กับพี่โป๊ปนอกรอบยังคะ
ไม่ได้เคลียร์เลยครับไม่ได้เจอกันด้วยครับผม
ตัวเราเองรู้ข่าวไหมคะว่ามีข่าวแบบเกาเหลากับโป๊ปอะไรอย่างเงี้ย
คือรู้มาแต่ไม่ได้รู้ว่าแบบมีเยอะขนาดนี้
แล้วก่อนอันนี้เราสนิทกันไหมคะแบบว่าพูดคุยกัน
ก็ไม่ได้ถือว่าแบบสนิทกันมากอะไรเงี้ยก็เจอก็คุยกันก็อะไรกันฮะแต่ก็ไม่ได้แบบสนิทกันมาก
แล้วกลับมารีนี่ยังไงคะมีข่าวว่าเราไปจีบ
กับมารีไม่ได้จีบเลยฮะไม่ได้จีบเลยฮะก็เจอกันในสามหนุ่มเนื้อทองครับแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลย
ไม่ได้มีการคุยกันนอกรอบ
ไม่ได้คุยกันฮะโทรศัพท์เข้าครับ
ไม่ได้แย่งกันเลยคนละสเปคใช่ไหมไม่ใช่สเปคใช่ไหม
ไม่ได้แย่งกันครับไม่ได้แย่งกันเลยฮะ
อย่างมารีนี่สเปคเราป่ะ
ก็ ไม่รู้ก็น้องเขาน่ารักรักตาม แบบน้องเขาครับแล้วแต่คนมองอะไรเงี้ย
เคนค่ะมีข่าวว่าเราถูกถอดจากจุฑาเทพเพราะว่าเราไปทุ่มให้กับงานอีเวนต์มากกว่า ก็เลยแบบไม่มีคิวให้ช่องอันนี้เรื่องจริงเป็นยังไง
อันนี้ไม่จริงครับเพราะว่าคิวละครเนี่ยจะเป็นคิวหลักของเราครับก็คิวละครก็จะเป็นพฤหัสถึงอาทิตย์อยู่แล้วครับของเคนสำหรับแรงเงาก็ถ้าเป็นคิวละครเราก็จะเทให้ละครหมดก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้ไปรับอีเวนต์เลย ถ้าเป็นคิวละครนะฮะ
แล้วอย่างคิวสุภาพบุรุษนี้เราได้ตกลงกันไงฮะเห็นมีข่าวว่าแบบไม่ได้ให้คิวเลย
ก็ไม่ใช่ไม่ได้ให้คิวครับคือเหมือนคิวมันชนกับแรงเงาพอดีแล้วแรงเงาก็ต้องเร่งถ่ายด้วยครับผม ฮะ
มีปัญหาว่าคิวเราแบบไปทุ่มกับงานนอกมากกว่างานช่อง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเพราะว่างานละครเราจะเอาเป็นงานหลักอยู่แล้วครับผมไม่ได้เอาไปแทรกกับอีเวนต์หรืออะไรยังไงครับ
เสียดายไหมคะพลาดละครเรื่องนี้ไป
ก็เสียดายครับแต่เวลามันชนกันอย่างนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็ต้องมาทุ่มให้กับแรงเงาให้เต็มที่
จะมีเรื่องใหม่อะไรอย่างเงี้ยมีแผน
ก็ตอนนี้ยังครับก็เดี๋ยว รอดูต่อไป
กังวลไหมฮะกับละครว่าจะได้เล่นอะไรยังไง
ก็ตอนนี้ก็เล่นแรงเงาให้ได้ดีที่สุดก่อนครับค่อยว่ากัน
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
ได้เท่าไหร่ละ ได้เท่าไหร่ละ ทำไมได้สองอ่ะ